สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคมครับ เวลา 1:23 น.ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็คือตีหนึ่ง 23 นาทีเนี่ยครับของค่ำคืนวันเสาร์เป็นเช้ามืดของวันอาทิตย์ครับ นอนไม่หลับครับตื่นมาตอนดึกก็เลยมา ลองอัดคลิปแบบ ใช้ interface ใหม่ๆแทนนะครับ ก็มาพบกันกับรถคันนี้ครับ อีซูซุ คาเมโอนะครับ คาเมโอคันนี้สีขาวครับ แต่งซิ่งเลยนะครับ แต่งซิ่งเลยเขาบอกเลยว่าเป็นรถซิ่งครับผม แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรมั่งก็มีโหลดนะครับนะฮะมีโหลดเตี้ยใส่แม็กนะฮะเป็นสีขาว สภาพสีสภาพโดยรวมผมว่าประมาณ 80% นะครับ ก็อาจจะไม่กริบมากนะครับ แต่ภาพรวมดูดีนะดูเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนี่แหละ แต่ว่าดูใส่อะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมีกองสแตนเลสหัวเห็ดนะฮะ ข้างหน้าก็ อารมณ์ซิ่งซิ่งเลยนะ ก็ ใครชอบรถแนวนี้ก็ สนใจก็ลองดูนะ เขาบอกว่าเนี่ย คาเมโอรถสวยแรงมากครับ เครื่อง 100% ครับผม คือไปเน้นหนักที่เครื่องนะ สงสัยทั้งจูนทั้งโมทั้งอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ยเราดูรูปกันดูนะครับ รายละเอียดไม่ได้มีให้เพิ่มเติมครับ มีให้เท่านี้ครับผม ดูถ้าท่านสนใจท่านก็ต้องเดี๋ยวผมก็จะลงลิงก์ให้ท่านติดต่อไปนะครับ ก็ ดูดุดุโหดๆชอบของแรงๆรถกระบะแรงๆก็ไปว่ากันนะครับ แต่ดูแล้วก็เป็นเครื่องดีเซลตัวเดิมนี่แหละครับนะฮะเขาเปิดราคามาที่ 80,000 บาทครับผม 80,000 บาทนะครับใน Facebook Marketplace นะครับผม นะฮะ Facebook Marketplace เปิดมา 80,000 บาท ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วก็ใครที่สนใจรถแนวนี้ก็ ลองติดต่อดูนะ ก็ว่าน่าสนใจอยู่ 80,000 บาทนะครับ โอเค โชคดีครับผม